What's your vision?
สวัสดีค่ะ เจอกับอาลีเนาะค่ะ ช่องอาลีคนภูพานเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อาลีพามากินนี่ค่ะ ตำแตงใส่คางหมึกเนาะค่ะเนาะแซ่บๆน้ำกัน
ทะแดน
<laughs> ผักกาดเฮ้ยเขาเรียกอะไรนะ เหมือนสลัดอะเนาะ
คล้ายๆ watercress นะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไร
แต่มันสีบุขมนะคะเนี่ยอาลีเลือกเอาแบบนี้ค่ะที่แรกว่าจะซื้อสลัดแล้วค่ะแต่ว่ากลัวมันขมนะคะเนาะเลยเอาแบบนี้ค่ะ มาบัดนี้ค่ะคำแรก
ยาวยาวยาว
แซ่บๆยาวเลยค่ะบัดนี้ ห่อเลยค่ะ ใส่ผักแซ่บ น้ำแดงค่ะ
กินเมี่ยงปลาทูเออเมี่ยงปลาอร่อยนะเนี่ย
ครับผักอันนี้นะ
อืม
อร่อยเลยปะ
ใช่เดี๋ยวสักวันทำเมี่ยงปลาดีกว่า
สดน้ำหมดนะ ได้บ่ เข้ากันอยู่ค่ะ มันบ่ขมค่ะเนี่ย อันแบบหนึ่งขม สลัดแบบหนึ่งอะ แบบนี้บ่ขมค่ะ ตำหมึก คางหมึกค่ะ สดน้ำ เปลี่ยนรสค่ะ ปลาแดกไหม ไม้ไม่ลมพร แซ่บค่ะ ค่ะ บาทสองบาทนำกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ
โอ๊ย อะไรผักหายว่าไปหมด ไม่ทันแล้ว
มันกินก่อนนะ อร่อยค่ะ ค่ะ เลือกค่ะ
มีขนมจีนนะ
ไม่ซื้อขนมจีนมา ต้องมีขนมจีนพร้อมนะคะเนาะเอาเร็วน้องมิ้ว ต้องใส่มะเขือเทศค่ะ ตำแบบ รวบง่ายเลย ขักอยู่ค่ะคางหมึก ล่างไอเดียวค่ะพักกะ อาลีซื้อไอ้ สลัดแบบ ใบแบบแตกๆนะคะน้อยๆน่ะ มันขมค่ะซื้อมา เสียดายมันขม อาลีกินได้อยู่ค่ะแต่ว่าน้องมิวเพิ่นบ่กินนะคะเนาะ อาลีกินผักจะอิ่มแล้ว กินน้ำพร้อมกินผักพร้อมมันสิอิ่มแล้วค่ะเนี่ย เผ็ดไหม แสดงว่าพอกินได้นะ มาเด้อค่ะมา เหงากับลีค่ะ บัตรนี่ค่ะ มาเด้อค่ะ เชียบ ขึ้นหมูพริกไป แซ่บเล่นค่ะ แซ่บกบลิ้น หมึกสองตอนค่ะลีซื้อมา50 กว่าบาท พอซื้ออยู่ ขออนุญาตกินน้ำดูหน่อย คักเลยไหม คักเลย เสียงหย่ำครอบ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 อะ แตงอะ มาเด้อค่ะ คักอยู่ค่ะ อิ่มแล้วค่ะมันเนี่ย หมดละ เกลี้ยงอร่อยแล้ว แซ่บอยู่ค่ะ ตำกิเลนเนาะค่ะเนาะ ค่ะอาลีก็อิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะอาลีกะ ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับซุมเอ้ยซุมอ้ายเนาะค่ะเนาะเขามาชมคลิปอาลีเนาะค่ะเนาะอาลีก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะอาลีก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ